สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ DIY by BEERParichat เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำตะกร้าใส่แก้วนะคะ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะ เก็บวางแก้วให้มีระเบียบเรียบร้อยนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ รายละเอียดว่ามีกี่เส้น ความยาวกี่เซนติเมตร ก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำเส้นเหยียบกับเส้นสานมาสานเข้าด้วยกันเลยนะคะ สานที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ พอเราสานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดเส้นทั้งสองมุมให้เท่าๆกันเลยนะคะ โดยการดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดล็อกเส้นไว้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาสานเส้นตั้งนะคะ เส้นสานของเราก็จะมี 10 เส้นนะคะ 145 เซนติเมตรนะคะ สานทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นไว้นะคะ พอเราสานเส้นตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการสานรอบข้างนะคะ สานไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอถึงครึ่งหนึ่งแล้วเราก็จะมาทำการจัดเส้นนะคะ พอเพื่อนๆสานมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ก็ทำการล็อกเส้นไว้นะคะ แล้วก็มาทำการจัดเส้นให้เข้ามาชิดกันนะคะ แล้วก็บีบมุมให้เป็นเหลี่ยมนะคะ ดึงเส้นให้มาชิดกันดังนี้เลยนะคะ โดยการดึงเบาๆนะคะ ให้เส้นเขามาชิดติดกันสวยงามนะคะ แล้วก็บีบมุมนะคะ ดึงทั้งเส้นเหยียบเส้นตั้งเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ดึงให้เขามาชิดกัน ไม่ให้มีเส้นบิดเส้นเบี้ยว ไม่ให้มีช่องโหว่นะคะ พอเราดึง เส้นให้มาชิดกันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาบีบมุมให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ พอเรา จัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสานส่วนที่เหลือนะคะ พอสานมาระยะหนึ่งก็มาทำการจัดเส้นแล้วก็บีบมุมนะคะ แล้วเราก็สานมาถึงจุดสุดท้ายนะคะอีกนิดนึงเราก็มาสานให้เสร็จนะคะ แล้วเขาก็จะมาบรรจบกันแบบนี้ เราก็จะมาสอดเส้นให้เขามา บรรจบกันแบบนี้นะคะ พอ สอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็สอดเส้นไปสักประมาณ 4-5 เส้นนะคะ เพื่อให้เส้นที่เขามาบรรจบกันมีความแน่นหนาถาวรนะคะ ไม่หลุดนะคะ พอเพื่อนๆสอด 4-5 เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเส้นทิ้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่เหล็กนะคะ เราก็จะนำเหล็กเส้นมาหักเป็นมุมทั้ง4มุมแล้วนะ โดยการวัดด้วยเส้นวัด แล้วก็เราก็มาหักมุมตามตะกร้าของเรานะคะ แล้วเราก็นำมาใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเส้นลงมาดังนี้เลยนะคะ ทำทั้งหมดจนรอบตัวตะกร้าของเราเลยนะคะ และเราก็จะเตรียมเส้น ขอบปากนะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ประมาณ 140 เซนติเมตรนะคะ 2 เส้นเพื่อที่จะมาเตรียมทำขอบปากกันนะคะ โดยการสอดเข้าไป ดังนี้นะคะ โดยการที่จะให้เขาปิดเส้นเหล็กไว้นะคะ แล้วเราก็นำเส้นที่2นะคะ มาทาบด้านนอกนะคะ ลักษณะดังนี้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นด้านในสอดลงมาเพื่อเก็บขอบปากดังนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ทำไปจนรอบตัวตะกร้าของเราจนเสร็จเลยนะคะ พอเก็บขอบปากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงเส้นที่เราเก็บขอบปากนะคะ ลงมาสักประมาณ 3-4 เส้นนะคะ เพื่อ ให้ความแน่นหนาของตะกร้าของเรานะคะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยเราก็นำกรรไกรมาตัดส่วนที่โผล่ให้เรียบร้อยนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีลักษณะดังนี้นะคะ เราจะมาทำหูจับเพื่อที่จะเป็นส่วนที่ยกได้สะดวกนะคะ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะเป็นโล้นๆแบบนี้นะคะ คือไม่มีที่จับนะคะ เราก็จะเสริมที่จับลงไปโดยการถัก เป็นหูกระเป๋านะคะ โดยการเหมือนถักหูกระเป๋าทั่วไปเลยนะคะ 2 เส้นนะคะ พอเราใส่หูถักเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะออกมาแบบดูดี แล้วก็มีที่จับเวลาเราจะยกไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตะกร้าใส่แก้วขนาดใหญ่ ใส่เยอะได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ